ครับผมคิวซันว่างครับไม่ติดอะไรไปได้แน่นอนครับ เดี๋ยวนะครับผมถามก่อน คือจะให้ซันน้องผมเนี่ยมาร้องเพลงจริงๆเหรอครับ ฮะ จะเพิ่มเพลงทรงอย่างแบดด้วย โอ้โหเดี๋ยวแขกก็แซะกันทั้งงานแล้วครับ อ่าอ่าอ่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าร้องเพลงขำๆไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เอาเพราะอะไรเนี่ยก็น่าจะได้ครับ ฮะ ให้เป็นพิธีกรแจกรางวัลให้กับพนักงานด้วยเหรอครับ สามสี่ช่วง ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับคนกันเอง ได้เลยครับเดี๋ยวผมคุยกับน้องให้ ครับสวัสดีครับ
แหมแหมแหม แหมยิ้มหน้ามาเลยนะมีน้องเป็นดาราได้พาไปอวดงานปีใหม่ถึงบริษัทเลยนะเนี่ย
ธรรมดา ครับผม
ว่าแต่ว่าเขาจัดงานที่ไหนกันนะ
ก็ที่โรงงานนะครับทำไมครับน่าจะไปเชียร์ซันร้องเพลงเหรอครับ
จะตามไปขายที่อุดหู โอ้ยก็น้องซันร้องทีไรอะโอ้โหขนลุกทุกครั้งเลย
มันก็ไม่ได้ร้องแย่ขนาดนั้น
แต่ร้อง
นี่ถ้ารู้ว่างานนี้มีสัมภาษณ์นางงามด้วยนะคะพี่ไม่ไปด้วยหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็นางงามแต่ละคนนั่งหน้าหงอยเลยเจอความงามของพี่แผ่กระจายไป
เฮ้ย โอ้ย
คุณเอิร์ธนี่ถ้าอ่อนกว่านี้
ทำไม
ห้าถึงหก ปีนะคะรับรองว่าประกวดแล้วได้มงแน่
โอ้โห
มงกุฎ
ๆมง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 ถึงมงถึงมงถึงมงมงถึงมงถึงโอ้ย
ว้ายอะไรกันครับเนี่ย
นี่ก็ชงเร็วซะเหลือเกิน
เฮ้ยไอ้ซัน
ฮะ
คือทีมงานเขาบอกว่าอยากให้แกเนี่ยเป็นพิธีกรแจกรางวัลให้กับพนักงานสัก สามสี่ ช่วงสั้นๆช่วงละห้านาที
อืม
ก็ไม่มีปัญหานะน้องซันเนาะ
อืม
ว่าแต่น้องซันต้องไป standby กี่โมงคะ
ก็สักบ่ายสามก็ได้พี่เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อไว้
นี่ rate ค่าตัวของน้องซันค่ะ
ฮะ
ร้องเพลงใดๆอะไรเงี้ยแจกแจงไว้หมดแล้วส่วนเรื่องพิธีกรน่ะแถมให้ฟรีค่ะ
ค่าตัวเดี๋ยวนะค่าตัวงานอะไร
งานเลี้ยงปีใหม่บริษัทคุณเอิร์ธไง
ฮะ นี่แกไม่ได้ไปฟรีเหรอ
อ้าว
เอ้า
คุยอะไรยังไงกันเนี่ยน้องอะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เอิร์ธพี่จะให้ผมไปงานพี่ฟรีๆเหรอ
อือ
ตลกเลยพี่มันจะฟรีได้ไง
เอาก็ทำไมมันจะไม่ได้คือแค่ ฉันชวนแกไปงานเลี้ยงบริษัทไปร่วมดื่มร่วม entertain ร้องเพลงขำๆกันแค่นั้นเอง จะคิดตังค์ทำไมมาน่าเกลียด
พี่อะดิน่าเกลียด พี่เดี๋ยวนี้นะทุกอย่างก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดผมจะไปทำฟรีๆได้ยังไง
แต่ว่าแกไปในฐานะน้องชายของฉันไง ฮะคนกันเองเนี่ยเข้าใจไหม
นี่ผมก็คิดราคาคนกันเองให้แล้วไงพี่
ฮะ
โอ้ยผมทำงานแบบมืออาชีพอะพี่พี่จะให้ผมไปฟรีๆนะมันเสียระบบหมดถ้าผมไปฟรีผมไม่ไปอะพี่ไปหาพิธีกรคนอื่นดีกว่า
เฮ้ยไอ้ซัน
ผมไม่ทำอะ
บักซัน
โอ้โห
มงมงมงถึงมงถึงมงถึงมง
โอ้โห
ถึงมง
ทรงยังแบดแซดตั้งแต่ยังไม่ถึงวันงานเลย
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ